พระบิดาเจ้าข้าลูกโมทนาขอบพระคุณพระองค์พระบิดาเจ้าข้า ในเช้าวันนี้ที่เราจะเข้ามาใคร่ครวญและฟังพระวจนะคำของพระองค์นั้น ขอพระเจ้าเจิมเราทั้งหลายที่จะมีความเข้าใจ และที่จะมี สายตาและมีหัวใจที่เปิดออก เราขอเปิดใจออก และเปิดหูของเราเพื่อที่จะรับฟังพระคำของพระองค์เพราะเรารู้ว่าพระคำของพระองค์นั้นก็เป็นเพื่อประโยชน์สำหรับชีวิตของเราพระบัญญัติและกฎเกณฑ์ทางของพระองค์ทั้งสิ้นก็เป็นทางที่ดีและ เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราพระองค์เจ้าข้าแม้บางครั้ง ทางของพระองค์ดูเหมือนจะเป็นทางแคบแต่นั่นคือทางที่นำไปสู่ชีวิตเราจึงโมทนาขอบพระคุณพระองค์เพราะเพราะพระองค์ทรงนำเราอยู่ในทุกๆวันขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่จะทำงานในจิตใจในชีวิตของเราพระองค์เจ้าข้าที่เราจะเป็นคนที่ตอบสนองต่อความจริงและพระคำของพระองค์ที่เราจะเป็นคนที่ตอบสนองและทำตามน้ำพระทัยของพระองค์มากกว่าทำตามโลกและวิถีของโลกนี้มากกว่าการทำตามใจตัวเราเองพระองค์เจ้าข้าเราโมทนาขอบคุณพระองค์อธิษฐานขอมอบเวลาในเช้าวันนี้ไว้กับพระองค์ที่เราจะมาเรียนรู้จากพระองค์นั้นขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงเป็นครูของเราทรงสอนเราและตรัสแก่จิตใจภายในของเราเสริมสร้างชีวิตของเราขึ้นด้วยพระวจนะคำของพระองค์ให้ชีวิตของเราเป็นคนที่มีรากฐาน คือความจริงของพระองค์อยู่ในชีวิตให้เราได้หยั่งรากลึกลงในถ้อยคำของพระองค์และให้เราได้ติดสนิทอยู่ในถ้อยคำและความจริงของพระองค์เราโมทนาขอบคุณพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระธรรมปฐมกาลบทที่สี่สิบเอ็ด ครั้นอยู่มาอีกสองปีเต็มฟาโรห์ก็สุบินว่าทรงยืนอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำไนล์ มีโคเจ็ดตัวอ้วนพีงามน่าดูขึ้นมาจากแม่น้ำไนล์นั้นกินใบอ้ออยู่ แล้วมีโคอีกเจ็ดตัวซูบผอมน่าเกลียดตามขึ้นมาจากแม่น้ำไนล์มายืนอยู่กับโคอ้วนพีที่ชายฝั่งแม่น้ำไนล์ โคที่ซูบผอมน่าเกลียดก็กินโคอ้วนพีงามน่าดูเจ็ดตัวนั้นเสีย แล้วฟาโรห์ก็ตื่นบรรทม พระองค์ก็ทรงบรรทมหลับไปสุบินครั้งที่สองว่าต้นข้าวต้นเดียวมีรวงเจ็ดรวงเป็นข้าวเมล็ดเต่งงามดี แล้วมีรวงข้าวเจ็ดรวงงอกขึ้นมาภายหลังเป็นข้าวลีบและเกรียมเพราะลมตะวันออก รวงข้าวลีบเจ็ดรวงนั้นได้กลืนกลินได้กลืนกินรวงข้าวดีนั้นเสียแล้วฟาโรห์ก็ตื่นบรรทม ก็รู้ว่าเป็นพระสุบิน ครั้นเวลารุ่งเช้าพระองค์มีพระทัยเศร้าโศกจึงรับสั่งให้เรียกโหรและปราชญ์ทั้งปวงของอียิปต์มาเฝ้าแล้วฟาโรห์ทรงเล่าพระสุบินให้เขาฟังแต่ไม่มีผู้ใดทูลแก้พระสุบินนั้นถวายแก่ฟาโรห์ได้ ครั้งนั้นหัวหน้าพนักงานน้ำองุ่นจึงทูลฟาโรห์ว่า บัดนี้ข้าพระบาทระลึกถึงความผิดพลั้งของข้าพระบาทได้ คือฟาโรห์ทรงพระพิโรธแก่ข้าราชการทรงจำข้าพระบาทไว้ในคุกที่บ้านผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ด้วยกันกับหัวหน้าพนักงานขนม ข้าพระบาททั้งสองฝันในคืนเดียวกัน ทั้งข้าพระบาท และเขา ความฝันของต่างคนมีความหมายต่างกัน มีชายหนุ่มชาติฮีบรูคนหนึ่งเป็นบ่าวของผู้ของผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ติดคุกอยู่ด้วยกันเมื่อข้าพระบาท ทั้งสองเล่าความฝันให้เขาฟังชายนั้นก็แก้ฝันให้ข้าพระบาทเขาแก้ฝันให้แต่ละคนตามความฝันของตน เขาแก้ฝันให้ข้าพระบาททั้งสองอย่างไรก็เป็นไปอย่างนั้นคือฟาโรห์ทรงตั้งข้าพระบาทไว้ ในตำแหน่งเดิมแต่ฝ่ายเขานั้นถูกแขวนตาย <coughs> ฟาโรห์จึงรับสั่งให้เรียกโยเซฟมาเขาก็รีบไปเบิกตัวโยเซฟออกมาจากคุกใต้ดิน ครั้นโยเซฟโกนศีรษะผลัดเสื้อผ้าแล้วก็เข้าเฝ้าฟาโรห์ ฟาโรห์ตรัสแก่โยเซฟว่าเราฝันไปหามีผู้ใดแก้ฝันได้ ได้ไหมเราได้ยินว่าเมื่อเจ้าได้ฟังความฝันเจ้าก็แก้ฝันได้โยเซฟจึงทูลตอบฟาโรห์ว่าการแก้ฝันไม่ได้อยู่ที่ข้าพระบาทพระเจ้าต่างหากจะประทานคำตอบอันควรแก่ฟาโรห์ ฟาโรห์จึงตรัสแก่โยเซฟว่าในความฝันของเรานั้น <coughs> เรายืนอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำไนล์โคเจ็ดตัวอ้วนพีงามน่าดูขึ้นมาจากแม่น้ำไนล์กินใบอ้ออยู่ แล้วโคอีกเจ็ดตัวตามขึ้นมาไม่งามน่าเกลียดมากและซูบผอมเราไม่เคยเห็นมีโคเลวอย่างนี้ทั่วแผ่นดินอียิปต์เลย โคที่ซูบผอมไม่งามนั้นกินโคอ้วนผีเจ็ดตัวแรกนั้นเสียหมดเมื่อกินหมดแล้วหามีใครรู้ว่ามันกินเข้าไปไม่เพราะยังผอมอยู่เหมือนแต่ก่อน แล้ว แล้วเราก็ตื่นขึ้นในความฝันของเราเรายังเห็นต้นข้าวต้นหนึ่งมีรวงเจ็ดรวงงอกขึ้นมาเป็นข้าวเมล็ดเต่งและงามดีกับเห็นข้าวอีกเจ็ดรวงงอกขึ้นมาภายหลัง เป็นข้าวเหี่ยวรีบและเกรียมเพราะลมตะวันออก รวงข้าวลีบนั้นกลืนกินรวงข้าวดีเจ็ดรวงนั้นเสียเราเล่าความฝันนี้ให้โหรฟังแต่ไม่มีใครอธิบายได้ โยเซฟจึงทูลฟาโรห์ว่าพระสุบินของฟาโรห์มีความหมายอันเดียวกันพระเจ้าทรงสำแดงให้ฟาโรห์ทราบสิ่งที่พระองค์จะทรงกระทำโคอ้วนพีเจ็ดตัวนั้นคือเจ็ดปีและรวงข้าวดีเจ็ดรวงนั้นก็คือเจ็ดปีเป็นความฝันอันเดียวกันโคเจ็ดตัวซูบผอมน่าเกลียดที่ขึ้นมาภายหลังก็คือเจ็ดปีกับรวงข้าวเจ็ดรวงลีบและเกรียมเพราะลมตะวันออกนั้นคือเจ็ดปีที่กันดารอาหารด้วยเป็นจริงอย่างที่ข้าพระบาททูลฟาโรห์คือพระเจ้าทรงสำแดงให้ฟาโรห์รู้สิ่งที่พระองค์จะทรงกระทำจะมีอาหารบริบูรณ์ทั่วประเทศอียิปต์ถึงเจ็ดปี <coughs> หลังจากนั้นจะบังเกิดการกันดารอาหารอีกเจ็ดปีจนประชาชนจะลืมความอุดมสมบูรณ์ในประเทศอียิปต์เสียการกันดารอาหารจะล้างผลาญแผ่นดินเพราะการกันดารอาหารที่เกิดขึ้นตามมานี้ประชาชนจึงจำความอุดมสมบูรณ์ในแผ่นดินไม่ได้ด้วยว่าการกันดารอาหารนั้นรุนแรงนัก ที่ฟาโรห์สุบินสองครั้งก็หมายความว่าสิ่งนั้นพระเจ้าทรงกำหนดไว้แล้วและพระเจ้าจะทรงให้บังเกิดในเร็วๆนี้ เพราะฉะนั้น <coughs> เพราะฉะนั้นขอฟาโรห์เลือกคนที่มีความคิดดีมีปัญญาตั้งให้ดูแลประเทศอียิปต์ขอฟาโรห์ทำดังนี้คือจัดพนักงานไว้ทั่วแผ่นดินและเก็บผลหนึ่งในห้าส่วนแห่งประเทศอียิปต์ไว้ตลอดเจ็ดปีที่อุดมสมบูรณ์นั้นให้คนเหล่านั้นเก็บอาหารในปีที่อุดมสมบูรณ์เหล่านั้นซึ่งจะมาถึงนั้นไว้และสะสมข้าวด้วยอำนาจของฟาโรห์ไว้เป็นอาหารในหัวเมืองและให้เขาตุนไว้อาหารนี้จะได้เป็นเสบียงสำรองในแผ่นดินระหว่างเจ็ดปีที่กันดารอาหารซึ่งจะเกิดขึ้นในประเทศอียิปต์ดังนี้แผ่นดินจะไม่พินาศไปเสีย แผ่นดินจะไม่พินาศเสียไปเพราะการกันดารอาหาร เอเมน นะครับพระคัมภีร์วันนี้นะก็ เป็นเหตุการณ์ที่ฟาโรห์ก็ฝันนะครับแล้วก็โยเซฟก็ได้มีโอกาส อ, ออกมาจาก คุกในที่สุดนะครับ <coughs> เอาเรื่องแรกก่อนนะต่อเนื่องกับข่าวที่แล้วนะครับเราเห็นว่าข่าวที่แล้วเนี่ย เอ่อ เราเห็นว่าหัวหน้าพนักงาน น้ำองุ่นเนี่ยก็ลืมโยเซฟไปเลยหลังจากออกจากคุกนะเราก็ได้เรียนรู้นะว่าบางบางทีคนเราพอไม่มีปัญหาพอสุขสบายดีนะก็ลืมสิ่งที่เคยรับปากผู้คนเอาไว้นะเราได้เรียนรู้ในเรื่องของอ่าคำพูดในเรื่องของเอ่อจิตใจคนนะ พอมาตอนนี้เราก็เห็นนะ คือหัวหน้าพนักงานน้ำองุ่นเนี่ย ก็เหมือนมนุษย์ทั่วไปหลายๆครั้งเลยนะเราเห็นคนบางคนเนี่ยเราก็รู้สึก น่าเหนื่อยใจกับเขานะว่าคือตอนสุขสบายดีเนี่ยไม่เคยคิดถึงเราแต่พอมีปัญหานี่ <laughs> คิดถึงเราตลอดนะหัวหน้าหัวหน้าพนักงานน้ำองุ่นนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะในที่สุดหัวหน้าพนักงานน้ำองุ่นเมื่อมีปัญหาก็เลยนึกถึงโยเซฟขึ้นมาได้แต่ก็ยังดีว่าเขาก็ ตระหนักนะในความผิดของเขานะว่าเฮ้ยว่าเขาเคยรับปากโยเซฟไว้แล้วก็หลงลืมไปนะเขาก็ยอมรับว่าเขาก็ผิดพลาดนะครับนะแต่นั่นก็เป็นลักษณะของมนุษย์ที่เราก็เห็นนะว่ามนุษย์เนี่ยหลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาเลยที่พอสุขสบายดีเนี่ยก็หลงลืมคำพูดของตัวนะหลงลืมคนที่เคยช่วยเหลือหรือว่าเคยมีส่วนในในความทุกข์ยากของเขานะแต่พอ กลับมามีปัญหาเนี่ยก็อาจจะระลึกถึงได้นะก็ จริงๆอันเนี้ย ก็หลายครั้งมันก็เกิดขึ้นเหมือนเหมือนความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าเลยนะถ้าเราจะว่าไปนะครับว่าหลายครั้งพอเรามีปัญหาเราระลึกถึงพระเจ้านะพอเราสุขสบายดีเราก็หลงลืมพระเจ้าไปในที่สุดนะครับแล้วก็ก็ขอขอบคุณพระเจ้าสำหรับปัญหาที่มีเข้ามาในชีวิตของเราเรื่อยๆเหมือนกับคลื่นลมในทะเลนะมันไม่ได้หยุดสงบไปนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยปัญหาเนี่ยถ้าทำให้เราเนี่ยได้ไม่หลงลืมพระเจ้าได้เราได้ระลึกถึงและเข้ามาติดสนิทกับพระองค์นะครับนั่นนั่นจริงก็เป็นบทเรียนให้เราได้เห็นนะว่าไม่ใช่ว่าเราจะมองแล้วก็ว่าแต่คนอื่นนะแต่มันก็สะท้อนถึงความสัมพันธ์ของเราเองกับพระเจ้าด้วยนะครับอ่ะแล้วก็มาดูที่ เรื่องของความฝันนะถามว่า ความฝันนะโยเซฟก็แปลความฝันได้นะอย่างที่พวกเราแบ่งปันกันว่าสิ่งที่เราเห็นในชีวิตของโยเซฟตอนนี้ก็คือคำพูดของเขาเนี่ย ได้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับเขาถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยคำพูดเสมอเขาตระหนัก ว่าความสามารถหรือว่าสิ่งที่เขามีอยู่เนี่ยความสามารถในการทำนายความฝันเนี่ยมันไม่ได้เป็นมาจากตัวเขาเองเลยแต่เป็นพระเจ้าผู้ทรง ประทาน ความเข้าใจประทานความรู้เหล่านี้ให้กับเขานะครับ คำพูดของเขาจึงถวายเกียรติแด่พระเจ้าไม่ได้ยกย่องหรือว่าแย่งเกียรติพระเจ้ามาเป็นของตัวเองเลยนะครับ <coughs> เราเห็นนะเหมือนที่น้องการบอกนะว่าน้องการบอกว่า พระเจ้าบอกไว้แล้วนะว่าคนที่ถ่อมใจพระเจ้าจะยกชูขึ้นนะแล้วเราก็ได้เห็นการยกชูของพระเจ้าขึ้นนะวันนี้เรายังไม่ได้อ่านเพราะฉะนั้นเรายังไม่พูดถึงตรงนั้นนะแต่มาดูว่าเราในเหตุการณ์เนี้ยเราเห็นอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่า พูดถึงการที่มีการกันดารอาหารเจ็ดปีที่จะเกิดขึ้น ภายหลังจากการความอุดมสมบูรณ์ถามว่าเรื่องนี้เราเราเราได้เรียนรู้อะไรนะนะสำหรับสำหรับนกนกเชื่อว่าพวกเราที่อยู่ภูเก็ตแล้วอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เราน่าจะเข้าใจดีเลยนะเราภูเก็ตเนี่ยเป็นเมืองเป็นเกาะเป็นพื้นที่ที่ มีความอุดมสมบูรณ์มากๆมาก่อนนะฮะอ่า เราเปรียบเทียบก็เหมือนกับการความอุดมสมบูรณ์เจ็ดปีอ่ะของเรามีมาหลายสิบปีนานยิ่งกว่าเจ็ดปีอีกนะฮะแต่ หลังจากนั้นอียิปต์เกิดการกันดารเจ็ดปีของเราเนี่ยเรานับดูเราเพิ่งจะแค่สองปีนะจริงๆเราไม่ต้องสองปีเราเราเห็นว่าแค่ปีเดียวอ่ะแค่ปีแรกปีเดียวเนี่ยถ้าไม่ได้มีโครงการต่างๆที่รัฐต้องช่วยเหลือมาเนี่ยคน คนคนนี่คือลำบากคนนี่คือตายกันไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะแล้วนี่ ย่างเข้าปีที่สองนี่ก็ คือสาหัสสากรรจ์นะใครที่เคยเคยพอไปได้ก็หลายคนก็อยู่ในภาวะที่ไม่รู้จะยังไงแล้วนะครับนั่นนั่นเองเราเห็นว่านี่คือแค่สองปีเองนะ แล้วเราลองนึกดูว่าในอียิปต์จะเกิดเหตุการณ์ประมาณเนี้ยเจ็ดปีนะเพราะฉะนั้นมันเป็นเจ็ดปีที่มันหนักหนาสาหัสสากรรจ์จริงๆถ้าไม่ได้มีการเตรียมตัวไว้ก่อนนะครับแล้ว <coughs> เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นว่า สิ่งนี้ให้บทเรียนอะไรกับเรานะให้บทเรียนว่า ชีวิตเราเราต้องรู้จักเตรียมตัวสำหรับอนาคตข้างหน้านะเราต้องรู้ว่าในเวลาเนี้ยเวลาที่เรามี เหลือเฟือเหลือกินเนี่ยเวลาที่พระพรของพระเจ้าหลั่งไหลเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องดำเนินชีวิตแบบ มีความระมัดระวังนะเราต้องดำเนินชีวิตด้วยการที่ไม่ใช่ว่ามีเท่าไหร่ก็ใช้ไปแล้วก็ฝากวันพรุ่งนี้ไว้เป็นเรื่องของพระเจ้านะเราเห็นว่าเราต้องมีการบริหารจัดการ เพื่ออนาคตที่ดีนะครับเราจึงเห็นว่า หลายคนเนื่องจากไม่เคยคิดมาก่อนว่าเฮ้ยอยู่ดีๆการ เงินปัญหาจะเกิดขึ้นอย่างนี้นะเราได้เห็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตคนที่หาเงินได้ บางคนเดือนนึงเป็นนะเหมือนที่เราได้เคยฟังคำพยานกันไปเราได้เห็นบางคนเป็นเป็นเหมือนเป็นหมอผ่าตัดหมอศัลยกรรมความงามเคยหาเงินได้เดือนละสองล้านต่อเดือนเดือนละไม่ต่ำกว่าล้านสองล้านเนี่ยอยู่ดีๆไม่มีรายได้เลยอยู่ในความเครียดมากเพราะว่าก่อนหน้านี้เงินที่หามาได้เนี่ยก็เอาไปทำนู่นทำนี่หมดไม่ได้เคยคิดว่าวันหนึ่งจะเกิดเหตุการณ์ที่ตัวเองไม่สามารถหาเงินได้นะครับหรือว่า บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจปีหนึ่งทำรายได้เป็นหลักหลายสิบล้านหลักร้อยล้านไม่เคยคิดว่าวันหนึ่ง อยู่ดีๆจะไม่มีงานไม่มีลูกค้านะเงินก่อนหน้าที่ที่หามาได้กำไรที่หามาได้ก็เอาไปลงทุนเอาไปซื้อ ที่เอาไปซื้อนู่นซื้อนี่หมดนะถึงเวลาก็ไม่สามารถแปลงทรัพย์สิน กลับมาเป็นเงินได้ในเวลาที่ <coughs> สุดท้ายเราจึงเห็นว่าการเตรียมตัวและการคิด เผื่อไว้เป็นเรื่องที่ดีอย่าไปคิดว่าอะไรมันจะยั่งยืนตลอดไปนะพระคัมภีร์บอกไว้ว่าทุกอย่างมีวาระของมันนะมันมีวาระเก็บเกี่ยวมันมีวาระ ทิ้งร้างนะมันมีวาระปลูกมันมีวาระถอนทุกอย่างคือมันมีเวลามันมีวาระของมันเหมือน เหมือนเราก็รู้ว่าคือ ทุกอย่างในโลกเนี่ยมันมันไม่มีอะไรยั่งยืนมันอนิจจังนะครับเพราะฉะนั้น เราเองก็ต้องอ่าเรียนรู้ที่จะรู้จักเตรียมตัวรู้จักอ่าอ่ารู้ว่าเราจะต้องทำอะไรอย่างเหมาะสมในเวลาไหนนะเหมือนเหมือนในเวลาเนี้ยเวลาพระพรเข้ามาเราก็ต้องรู้ว่าเราจะเก็บเราจะบริหารเราจะทำอย่างไรเหมือนในเวลาเนี้ยโยเซฟรู้ว่าจะเกิดปัญหาขึ้นเพราะว่าพระเจ้าบอกไว้นะก็เลยมีการเตรียมตัวมีการให้ตั้งคนขึ้นมาดูแลบริหารจัดการเพื่อที่จะเก็บ ผลผลิตเก็บการเก็บเกี่ยวเอาไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมหนึ่งในห้าคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บเอาไว้เตรียมไว้สำหรับการกันดารอาหารที่จะเกิดขึ้นนะเราเห็นว่าการที่จะเก็บเกี่ยวมันก็ต้องตั้งคนที่ มีความรู้ความสามารถนะอย่างที่เราเห็นว่าโยเซฟเองก็ไม่ได้ยกตัวเองขึ้นมานะ ให้ฟาโรห์เป็นผู้ที่ตัดสินใจสิทธิอำนาจในการเลือกเนี่ยอยู่ที่ฟาโรห์นะฟาโรห์จะเลือกใครตั้งใครเนี่ยโยเซฟไม่รู้อยู่แล้วว่า คนรอบตัวฟาโรห์มีใครมีความสามารถอะไรยังไงบ้างนะก็ให้ฟาโรห์เลือกแต่งตั้งเอา <coughs> นะครับก็ เราก็เห็นว่าการงานต่างๆก็เหมือนกันหลักการให้เรารู้ว่าเอ้ยเราจะทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องเหมือนทำงานการงานอะไรต่างๆเราก็ต้องให้คนที่มีความสามารถมีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการในการดูแลการงานนั้นได้มาเป็นอย่างดีในการที่จะเป็นคนดูแลนะไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเอ้ยทำทำแล้วก็ไม่มีคนรับผิดชอบไม่มีการดูแลนะถ้าอยู่ดีๆก็บอกว่ามีกฎมีการตั้งว่าทุกคนต้องเก็บแต่ไม่มีคนคอยบริหารจัดการคอยดูแลนะการเก็บรวบรวม สะสม ทรัพยากรไว้ในช่วงเจ็ดปีแรกก็คงไม่สามารถเก็บไว้ได้อย่างดีนะเพราะฉะนั้นการคนที่ดูแลก็เป็นคนที่ดูแลบริหารจัดการก็เป็นกุญแจสำคัญเป็นหัวใจที่สำคัญด้วยนะครับสำหรับสำหรับในการที่ทำให้สิ่งต่างๆนั้นบรรลุถึงวัตถุประสงค์ต่างๆนะครับนั่นก็เป็นหลักที่เราก็ต้อง ตระหนักนะซึ่งซึ่งมันก็เป็นหลักของคนในโลกแหละไม่เพียงแต่ว่าเราเห็นว่าในทางของพระเจ้าเราก็ต้องใช้หลักของ สิ่งเหล่านี้ด้วยนะไม่ใช่ว่าบอกว่าเฮ้ยเรามีพระเจ้าแล้วเราฝากทุกอย่างไว้กับพระเจ้าแล้วเราจะ ดำเนินชีวิตแบบไหนก็ได้เราจะทำแบบไหนก็ได้นะไม่ถูกเพราะว่าพระเจ้าก็มีหลักการมีหลักเกณฑ์ของพระองค์นะครับไม่ใช่บอกว่าอ๋อเรามีพระเจ้าแล้วเราอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วเราก็เฮ้ยไม่ต้องมีตั้งคนขึ้นมาดูแลหรอกถ้าเราจะทำงานอะไรสักอย่างหรือว่าเราอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วเราก็ เออได้ช่วยๆกันทำไม่ต้องมีคน รับผิดชอบไม่ต้องมีการมาตามมาเคี่ยวเข็ญหรอกเพราะว่าเนี่ยอธิษฐานแล้วนะสิ่งนั้นก็ไม่ถูกต้องนะเราก็เห็นว่า การอธิษฐานเป็นเรื่องที่ดี การพึ่งพาพระเจ้าเป็นเรื่องที่ดี แต่เราเองก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถใช้หลักการต่างๆ ที่มันเป็นหลักการที่ดีมาในการช่วยบริหารในการช่วยทำให้ อย่างเต็มกำลังอย่างเต็มที่ของเราด้วยนะ แล้วสิ่งนี้เราจึงจะเห็นความเจริญเกิดขึ้นนะครับ นะ พระคุณอย่ากวน <coughs> นะ เห็นไหมครับ
พระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ
อ่า โอเค อ่ะ อ่ะ นั้น
ครับผม
อ่า นิสาอธิษฐานหน่อยลูก ครับ
ครับ
สรรเสริญพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอบคุณพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะสำหรับความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์เจ้าพระบิดาเจ้า ขอบคุณสำหรับพระวจนะคำของพระองค์ที่เราได้เรียนรู้ความ เข้าใจของพระองค์ในเช้าวันนี้ ที่พระองค์นั้นทรงตรัสในพระวจนะคำของพระองค์ที่ให้สติปัญญาแก่เรากับโยเซฟพระบิดาเจ้าค่ะให้เรานั้นได้ถวาย สง่าราศีแด่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าแต่เพียงผู้เดียวเพราะทุกสิ่งที่กระทำได้นั้นไม่ใช่ด้วยกำลังและสติปัญญาของเราเองแต่ด้วยที่ พระองค์ทรงประทานทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่ชีวิตของเราพระบิดาเจ้าและขอขอบคุณสำหรับพี่นกที่เขายอมสละเวลาในตอนเช้าเพื่อมาแบ่งปันพระวจนะคำให้แก่เรา ได้เรียนรู้เข้าใจมากยิ่งขึ้นโดยพระคำของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงอวยพระพรพี่นก อย่างมากมายพระบิดาเจ้าและในเวลานี้ ขอพระองค์โดยรอยแผลกันดีของพระเยซูคริสต์เจ้าที่ทรงแตกหักแต่ต้องรักษาอาการเจ็บคอของพี่นกและความเจ็บป่วยในร่างกายของโกหลายในเวลานี้ให้หายออกไปให้หมดด้วยในนามพระเยซูนาซาเรตไม่อนุญาตให้ความเจ็บป่วยเหล่านี้อยู่ในร่างกายของผู้ รับใช้ของพระองค์และผู้ที่พระองค์ทรงรักพระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงแตะต้องสัมผัสและกำจัดมันออกไปให้หายออกไปณบัดนี้ด้วยในนามพระเยซูนาซาเรต
ฮาเลลูยาชลาบลาบลาบลา ฮาเลลูยาชลาบลาบลาชลาบลาบลา
ให้มันออกไปให้หมด
ชลาบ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 ลาชลาบลาชลาบลาบลา
ทั้งร่างกายจิตใจจิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดเหล่านี้ให้มันออกไปให้หมดพระบิดาเจ้าค่ะ
ฮาเลลูยาชลาบลาบลาบลา ฮา เลลูยาชลาบลาบลาบลาชลาบลาบลา
พระองค์นั้นที่จะสร้างจิตใจกำลังเรียวแรงใหม่ให้แก่โกหลายพระบิดาเจ้าให้เขาได้รู้ว่า
ชลาบลาบลาชลาบลาบลา ชลาบลาบลา
จะไม่ต้องกลัวสิ่งใดเพราะเขามีพระองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่เป็นแพทย์ที่ประเสริฐที่เป็นพระเจ้าที่ประเสริฐอยู่ในชีวิตของเขา
ชลาบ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 ลาชลาบลาบลาบลา ชลาบลาบลาบลา ชลาบลา
เขาเองนั้นที่จะเอาชนะทุกสิ่งได้
บลา
เขาเองนั้นจะผจญทุกอย่างได้ด้วยกำลัง พระเยซูคริสต์เจ้าพระบิดาเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์และอาการไอของพี่นกก็เช่นกันพระบิดาเจ้าให้หายออกไปในบัดนี้ไม่อนุญาตให้อยู่ใน ร่างกาย ผู้รับใช้ของพระองค์อีกต่อไปพระบิดาเจ้าค่ะพี่นก จะมีเสียงที่ดีขึ้นและมีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วยเขานั้นที่จะพูดอ่านพระวจนะคำของพระองค์ออกมาอย่างชัดเจนพระบิดาเจ้าจะไม่มีอาการเจ็บป่วยใดๆเลยลูก พี่น้องทุกคนในเช้าวันนี้ในความรักการดูแลของพระองค์ปกป้องเขาพระบิดาเจ้าไม่ว่าเขาจะเดินไปที่ใดเขาเองนั้นจะเดินไปด้วย ความยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์เจ้าที่อยู่ในชีวิตของเขาพระบิดาเจ้าอวยพรในยุ้งฉางของเขาให้เขายัดสัตว์ได้ ล้นออกไปเพื่อเป็นพรคนอื่นอีกมากมายพระบิดาเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงอวยพระพรเราทุกๆคนด้วยพระบิดาเจ้าในเช้าวันนี้ขอบคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนค่ะ
เอเมน
อ่าไม่
เอเมน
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 เอเมน พระเจ้าอวยพรนะครับ
เจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ
อวยพรครับ